ก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติ ธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง มีสมาชิกหลายคนแอบแซวว่าอาจารย์ธิติครับช่วงนี้เสียงแหบนะครับ ก็ใช่สิครับ ถ้าเกิดใครติดตามใน Facebook ก็จะทราบว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เพราะว่าอาจจะแพ้อากาศในกรุงเทพมหานครมีอาการไอ เจ็บคอ แล้วก็จามเป็นพักๆแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถึงแม้จะไม่สบาย แต่เราก็พยายามที่จะมาคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทุกวัน วันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อที่เป็นการเปรียบเทียบตัว Sony เอ เซเว่น Mark อ่าไม่ใช่สิครับ <laughs> ติด Full Frame อย่างเดียวเลย วันนี้เราจะเป็นหัวข้อที่คุยกันเรื่องตัว เอ หกพันสี่ร้อย เปรียบเทียบกับตัว เอ หกพันห้าร้อย เวลาที่เราไปอ่านภาษาอังกฤษนะครับตัว หกพันสี่ร้อย เนี่ย เวลาที่เราอ่านภาษาอังกฤษเขาจะอ่านว่า อะไรครับ หกสิบ นะครับ หกสิบ สี่ร้อย นะครับ หกสิบ สี่ร้อย ก็หมายถึงว่า หกสิบ ร้อย บวกกับอีก สี่ร้อย นะครับ ก็คือเขาจะไม่อ่านว่าเป็น สี่พัน ไอ้ หกพัน นะครับ เขาจะอ่านว่าเป็น หกสิบ ร้อย นะครับ เวลาภาษาอังกฤษเขาจะอ่านแบบนี้ อ่ะ ตัว หกพันสี่ร้อย นะครับ ตัว A ในตระกูล Sony เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นอันหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าเป็นทายาทของ ตัว เอ ห้าพันหนึ่ง ซึ่งได้รับความนิยมมากในบ้านเราเนี่ยก็ยังมีการขายกันอย่างต่อเนื่อง ราคาของตัว เอ ห้าพันหนึ่ง ก็คงอยู่แถวแถว หนึ่งหมื่นสองพัน บวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ตัว หกพันสี่ร้อย นะครับ เขามีการเคลมว่า speed เนี่ยเร็วเร็วมากนะครับ เพราะใช้ เอ ไอ ในในการทำงานร่วมกัน เขามีการเคลมว่าตัวเขาเรียกว่า world fastest นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือตัว focus speed เนี่ยนะครับ เร็วมากถึง จุดศูนย์สอง วินาทีนะครับหมายความว่าเวลาเรากดปุ๊บนะครับ ตัวเซนเซอร์ หรือตัว tracking auto focus ก็จะทำงานทันทีนะครับ ถือว่าเร็วมาก จริงๆแล้ว ตัวผมเคย test ตัว เอ หกพันสามร้อย กับ เอ หกพันห้าร้อย ผมว่ามันก็เร็วมากแล้วนะครับนะครับซึ่งถือว่า happy กับมันแล้ว นั้นโดยปกติเราเราถ่ายถ่ายภาพปกติเนี่ยนะครับ speed ของโฟกัสของตระกูล Sony ในตระกูล หกพัน ผมคิดว่ามันก็ happy ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของตัว real time tracking อันนี้สำคัญมากนะครับ อย่างเช่นเราสามารถที่จะให้มีการจับวัตถุได้ดีขึ้นจริงๆ แบรนด์อื่นก็มีนะครับในเรื่องของ tracking นะครับ เราคงต้องมาพิสูจน์อีกทีนึงว่าของตัว Sony เนี่ยมันจะดีกว่าตัวอื่นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องตัว real time eye auto focus นะครับ ก็หมายความว่าจะ auto focus เนี่ย ถ้าเกิดเรามองกล้องโดยปกติเนี่ยนะครับ เรามองจากตัวจอ แอล ซี ดี เนี่ย เวลาเรา move กล้องไปมาเนี่ยนะครับ ในกล้องปกติเนี่ย มันจะมีอาการ delay หรือว่าตัวกรอบที่จะครอบหน้ามีอาการช้านะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเคลมว่าเป็น real time eye auto focus เนี่ยหมายความว่าไม่ว่าหน้าจะหันไปทางไหนปุ๊บเนี่ย ตัว eye track เนี่ยมันก็จะเกาะติดที่ดวงตาค่อนข้างไวมากนะครับ ยังไงเดี๋ยวตัวนี้เราต้องพิสูจน์อีกทีหนึ่งแต่ดูจากวิดีโอโปรโมทรู้สึกเขาทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ต่อไปก็คือสิ่งที่คนรักสัตว์หลายคนชอบก็คือ real time eye auto focus สำหรับ animal ซึ่งผมก็เชื่อว่า animal ในตระกูลเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคงไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้าเกิดเราจะ tracking พวก bird นะครับ พวกนกประเภทต่างๆ หรือว่า เอ๊ะ ถ้าเราไป tracking ปูเนี่ย หรือ tracking กุ้งเนี่ย เราไม่รู้เรา tracking ได้หรือไม่นะครับ ส่วนตัวถัดไปเขาบอกมีการพัฒนานะครับ ตัว โฟร์ เค นะครับ ให้มีความเร็ว auto focus ให้มีความเร็วและมีความเสถียรมากขึ้น คือไอ้ตรงจุดนี้ผมเข้าใจว่าอยากที่จะมาสู้กับตัว Canon นะครับ เพราะ Canon เนี่ยเขาก็มีจุดเด่นเลยก็คือตัว Dual Pixel นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ถ่ายวิดีโอแล้วยอดเยี่ยมนะครับ หลายคนเนี่ยไม่ว่าจะย้ายค่ายไปยังไงก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นในเรื่องงานวิดีโอก็มักจะกลับมานะครับซบอก Canon เสมอนะครับ ผมก็เชื่อว่า Sony ก็เห็นในจุดนี้ก็พยายามที่จะพัฒนาระบบให้มันดีขึ้น การถ่ายภาพต่อเนื่อง สิบเอ็ด เฟรม per sec เนี่ยผมถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แต่ถ่ายถ่ายด้วยตัว เอ เอฟ แล้วก็ เอ อี tracking เนี่ยผมถือว่าเยี่ยมมาก เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาเราถ่ายภาพต่อเนื่องการที่จะ track auto focus เนี่ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ตัวถัดไปนะครับเขาบอกว่าเขาใช้ตัว Bion X ก็คือหน่วยประมวลผลนะครับที่เป็น latest generation คำว่า latest generation เนี่ยมันก็หมายความว่ามันก็ต้องไปเทียบเคียงกับตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดก็อย่างเช่นตัว Sony เอ เซเว่น อาร์ ทรี กับตัว เอ ไนน์ นะครับนั่นแสดงว่ามีโอกาสที่จะใช้ตัวตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการพัฒนานะครับเขาเรียกว่า Quality ในแง่ของตัว Skin Tone นะครับให้มีความสวยงามมากขึ้น เพราะว่าตัวไฟล์ของตัว Sony จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราเอามาเปรียบเทียบกัน JPEG ต่อ JPEG เนี่ยนะครับในกล้องที่มีราคาใกล้เคียงกันนะครับ หลายคน คนนักถ่ายภาพหลายคนก็เทใจไปทางด้านของตัว Canon พูดถึง JPEG นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในไฟล์ของตัว Sony ที่เป็น RAW เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการดึงในฝั่งของฝั่งมืดนะครับ สีที่มันมืดเนี่ยดึงขึ้นนะรู้สึกจะดึงลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดดึงในฝั่งโทนสว่างของตัว Canon จะจะจะเด่นกว่า เพราะนั้นถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการถ่ายไฟล์ RAW แล้วไปใช้ในการดึงภาพนะครับ boost ภาพขึ้นมาเนี่ยตัว Sony จะได้เปรียบตัว Canon นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะครับที่ใช้กัน แล้วก็ตัว โฟร์ เค ก็มีการพัฒนานะครับเขาเรียกว่า High Dynamic Range ก็คือมีการปรับโทนสีและความไวของ Dynamic Range ให้ดีมากขึ้นในช่วงการถ่ายวิดีโอ ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวคือตัวผมเข้าใจว่าตัว Sony เอ หกพันสี่ พยายามจะทำตัวเองให้ถ่ายวิดีโอดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญนะครับในการถ่ายวิดีโอก็คืออการสั่นนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะแบกตัว gimbal นะครับ แต่ตัวนี้เขาไม่ให้มานั้นจริงๆแล้วถามว่าแปลกไหมที่ไม่ให้มาหรือว่ากักสเปค จริงๆไม่ได้กักสเปคนะครับ เพียงแต่ว่าตัว Sony เองเขาก็จะมีการแบ่งลายชัดเจน อย่างเช่นตัวของตัวในตระกูล Full Frame ก็จะมีลายชัดเจนว่าถ้าคุณต้องการถ่ายภาพภาพนิ่งความละเอียดสูงนะครับ คุณก็ไปในตระกูล เอ เซเว่น อาร์ แต่ถ้าคุณต้องการถ่ายภาพวิดีโอนะครับ คุณก็ไป เอ เซเว่น เอส แต่ถ้าเกิดคุณต้องการกล้องที่มี High Performance นะครับ ก็คือถ่ายภาพกีฬาโฟกัสไว คุณก็ไป เอ ไนน์ แต่ถ้าคุณต้องการกล้องในระดับเขาเรียกว่าจับฉ่าย ถ่ายทำได้หลายอย่างนะครับ แต่ไม่ดีสักอย่างหนึ่ง คือไม่ดีสักอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ก็คือไปเปรียบเทียบกับตัว S ก็ถ่ายวิดีโอสู้ตัว S ไม่ได้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับความละเอียดของภาพก็ถ่ายภาพสู้ตระกูล R ไม่ได้ หรือไม่ก็จะเปรียบเทียบเรื่อง speed การโฟกัสก็จะไปเปรียบเทียบกับตัว เอ ไนน์ ไม่ได้ มันก็เหมือนกับวิศวกรเป็ดหรือวิศวกรอุตสาหการประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวในในตระกูลของโซนี่เนี่ยเขาจะแบ่งกลุ่มแบบนั้น ส่วนในตระกูลของตัว เอ พี เอส ซี เขาก็แบ่งอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าคุณต้องการ High Performance นะครับตัว หกพันห้าร้อย มันก็เป็นจุดที่มันเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปของตัวรุ่นนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นท็อปอย่างไรก็ตามนะครับ ทุกตัวไม่ว่า A หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งถ่ายนานๆก็จะมีอาการแฮงก์นะครับ ความร้อนขึ้นสูง อันนี้หลายคนที่เคยใช้ก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับสำหรับการถ่าย โฟร์ เค ก็คาดหวังว่าตัว เอ หกพันสี่ จะพัฒนาขึ้นนะครับสำหรับตัว Advanced Creative Style นะครับ ก็คือสามารถที่จะ flip หน้าจอนะครับหน้าจอหลังเข้ามาได้ แต่เป็นการ flip แบบว่าคือปกติ flip เนี่ยมันจะมีจุดหมุน ถ้าอยากให้ stable ต้องมีจุดหมุนจุดเดียว แต่การ flip ของตัวนี้นะครับมันจะมีจุดหมุนอยู่ สอง จุดนะครับ โดยการอาจจะแบบดูไม่ไม่ไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ แล้วก็เมื่อ flip มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหน้าจอไม่ครบทั้งหมดนะครับ จะมีหน้าจอด้านล่างที่เขาเรียกว่าไม่สามารถจะมองเห็นได้ เนื่องจากเขาเรียกว่าข้อจำกัดของการ flip ของเขานะครับ แล้วเขาก็มีฟังก์ชัน Time Lapse มาให้ด้วย ซึ่งผมดูว่าไอ้นี่มันก็ดีมากๆเลยนะครับ ในแง่ของการใส่ฟังก์ชัน Time Lapse มา แต่การใส่ฟังก์ชัน Time Lapse มาก็อย่าลืมนะครับว่าเขาต้องมีการพัฒนาแบตเตอรี่ให้ดีขึ้น เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เขายังใช้แบตเตอรี่เดียวกับ เอ หกพันสาม กับ เอ หกพันห้า เนี่ย มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานบางทีถ่าย Time Lapse ต้องการถ่ายนานๆนะครับ ก็บางทีก็ถ่ายได้แป๊บเดียว ถ่ายไม่ได้ไม่กี่ภาพ แต่หลายคนก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ตัวชาร์จตรงนะครับ ใช้ไฟ ดี ซี ชาร์จตรงเข้าไป สำหรับฟังก์ชันถัดไปก็คือ Real Time Tracking นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องการนะครับ เพราะว่าทำไงถึงจะถ่ายวิดีโอแล้วได้ เขาเรียกว่าตามติดวัตถุนะครับ ซึ่งจากวิดีโอโปรโมชั่นโปรโมทของตัว เอ เซเว่น เอ่อ เอ หกพันสี่ เนี่ยนะครับ ก็มีการให้ความใส่ใจในจุดนี้ แล้วก็มีตัว เอ เอฟ นะครับ Area ก็คือครอบครอบคลุม จริงๆมันก็เท่าๆกับตัว เอ หกพันห้าร้อย นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีการเคลมว่าตัว เอ หกพันสี่ เนี่ยใช้ตัว processor นะครับ หรือตัวหน่วยประมวลผลเดียวกับตัว เอ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อป ตัวนี้น่าสนใจนะครับ นั่นก็เป็นภาพนะครับ ตัวกล้องเลนส์ kit ที่คาดว่าจะติดมานะครับ ก็จะเป็นเลนส์ kit สิบหก ห้าสิบ นะครับ มาพร้อมกันสั่นด้วยนะครับ แต่เป็นเริ่มต้น f ที่ สามจุดห้า นะครับ ระยะถ่ายใกล้สุดได้ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ซึ่งก็เป็นเลนส์ kit ยอดนิยมนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน ผมทำตารางง่ายๆ เพื่อให้สมาชิกแต่ละท่านได้ลองเปรียบเทียบกันนะครับ อันดับแรกเลยตัว เอ หกพันห้าร้อย นะครับ เปิดตัวปี สองพันสิบหก ส่วนตัว เอ หกพันสี่ ก็เพิ่งเปิดตัวนะครับ วันที่ สิบห้า นะครับ ก็คือถ้าเทียบจากการทำคลิปก็คือเมื่อวานนะครับ วันที่ สิบห้า แจนนะครับ มกราคม จุดเด่นของ หกพันห้าร้อย ก็คือมีกันสั่นนะครับ แต่ตัว หกพันสี่ร้อย ไม่มี แล้วก็ตัว หกพันสี่ร้อย เนี่ยจะถ่าย image ratio ได้มากกว่า คือถ่ายภาพแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้ โหมดในการถ่ายภาพต่อเนื่องถ่ายได้เท่ากันก็คือ สิบเอ็ด เฟรม per sec แต่ส่วนของตัว ไอ เอส โอ นะครับของตัว เอ หกพันสี่ นะสามารถดันไปได้สูงกว่าก็คือที่ แสนสองพันแปดร้อย นะครับ ตัวทิวนะครับ ตัวทิวในของสกรีนเป็นแบบทิวนะครับ แต่ของ เอ หกพันสี่ เนี่ยจะทิวได้มากกว่า ทั้งสองตัวเป็น Weather Shield นะครับ เพราะว่าใช้ตัว body เป็นแมกนีเซียมอลลอย นะครับ ก็เป็นป้องกันฝุ่นละออง แล้วก็ละอองน้ำ focus point มีขนาดเท่ากันก็คือ สี่ร้อยยี่สิบห้า shutter speed เท่ากัน battery life นะครับ เนื่องจากเป็น processor ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ถึงแม้จะใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกัน ก็มีจำนวนภาพถ่ายที่ได้มากกว่าก็คือ สี่ร้อยสิบ ต่อ สามร้อยห้าสิบ น้ำหนักจริงๆของตัว หกพันสี่ มันจะใกล้เคียงมากๆกับตัว หกพันสาม นะครับ ซึ่งตัว หกพันห้าร้อย มันก็จะหนักกว่ากันประมาณ ห้าสิบ กรัม ซึ่ง ห้าสิบ กรัมเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของชุดกันสั่น ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์ นะครับ Storage Type ก็ยังเป็น หนึ่ง สล็อตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว Video Resolution ต่างๆ ก็เท่ากัน ราคาเปิดตัวนะครับ จะเห็นว่าของตัว เอ หกพันห้าร้อย อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ตัว หกพันสี่ร้อย อยู่ที่ เก้าร้อย นะนั่นก็แตกต่างประมาณ ห้าร้อย ยู เอส ดี ซึ่งก็ประมาณกับ เขาเรียกว่าแพงกว่ากันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงทำให้ position ของตัว หกพันสี่ร้อย เนี่ย โดยรวมมันต่ำกว่าตัว หกพันห้าร้อย นะครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อกล้องนะครับ เดี๋ยวเราพยายามจะทำรีวิวเพิ่มเติมนะครับ ไปเปรียบเทียบกับรุ่นต่างๆ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ในในราคา สามหมื่น เนี่ยมันซื้อกล้องได้หลายตัว ยังไงถ้าอยากต้องการการเปรียบเทียบเดี๋ยวผมจะทำในคลิปถัดไปนะครับ เรื่องการเปรียบเทียบราคาระหว่างตัว เอ หกพันสี่ กับตัว เอ หกพันห้าร้อย กับ เอ เซเว่น Mark ทู นะครับ แล้วตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็คอยติดตามผ่าน Channel แล้วกันครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ